บ้าไปแล้วครับผมนี่มันคนหรือเครื่องจักรถล่มประตูครับผมสามกองหน้าที่ดีที่สุดแห่งยุคในยุคนี้เลยก็ว่าได้ครับผม ประธานเป้ครับฮาแลนด์แฮร์รี่เคนครับผมในฤดูกาลนี้แข่งยังไม่ถึง 20 นัดเลยนะครับผมเอ็มปัปเป้ 12 นัดรวมทุกรายการทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสรนะครับผมซัดไป 16 ประตูแล้วก็อีก 6 แอสซิสต์ฮาแลนด์กับแมนซิตี้ครับผม 14 นัดกับทีมชาตินอร์เวย์ด้วยนะครับผมซัดไป 21 ประตูแล้วก็อีก 6 แอสซิสต์แฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นมิวนิกครับผม 14 นัด 21 ประตู 3 แอสซิสต์ครับ โอ้โห เอ็มปัปเป้เนี่ยมาตรฐานสูงอยู่แล้วไอ้หนูคนนี้มันไม่ธรรมดาแฮร์รี่เคนพี่ใหญ่ก็เหมือนกันครับผมคือมาตรฐานแกเนี่ยสูงอยู่ตลอดมาอยู่แล้วนะครับผม แต่ที่มันแบบโอ้โหที่ผมต้องชมพิเศษก็คือไอ้ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์เนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคือในลาลิก้าในเยอรมันเนี่ยก็คือว่าความยากหรือว่าความง่ายในการทำประตูโอกาสในการทำประตูนี่ก็จะเยอะกว่าอยู่ในทีมใหญ่ด้วย แต่ฮาแลนด์ครับผมแมนซิตี้ตอนนี้ฟอร์มก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับผม แต่ครับดูครับ โอ้โห 21 ประตูครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆครับผมเพื่อนๆคิดว่าปีนี้นักเตะคนไหนมีโอกาสคว้าบัลลงดอร์ไหม1 ใน 3 คนนี้ครับ หรือว่าผมว่าที่แน่ๆเนี่ยมีดาวซัลโวหรือว่ารองเท้าทองคำอย่างแน่นอนครับผม1 ใน 3 คนนี้นะในฤดูกาลนี้ครับ